ขับที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับ ระบบ Aerodynamic ก็จะทำงาน
โปรไฟล์หน้าก็จะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อีกดวงหนึ่งที่จะต้องมีก็คือไฟที่นะครับ
จริงเหมือนมีแดดจริงๆเนาะ
ผมไม่ใส่ฮู้ดเพราะว่าอยากให้มันเป็นแดด
F-Type S พุ่งทะยานไปข้างหน้าที่ความเร็วสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอบสนองทันทีทันใดด้วยระบบเครื่องยนต์แบบ supercharge ให้กำลังสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า ที่อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง สี่จุดเก้า วินาทีค่ะ
ตัว F-Type S ตัวนี้นะครับเป็นคันแรกครับ และก็คันเดียวนะครับในประเทศไทยซึ่งจอดอยู่ที่นี่นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการเปิดตัวในงาน
ค่ะ
Photo Fair สองพันสิบสาม ที่บูธ OSKA แห่งนี้ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกครับก่อนงานมอเตอร์โชว์ด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะคะโดดเด่นแบบนี้ค่ะมีอยู่ในรถจากัวนะคะถ้าสังเกตดูภายในห้องโดยสารแล้วนะคะจะมีการออกแบบสไตล์แบบห้องขับนักบินนะคะ
จะปลอดภัยนะครับและให้ความสนุกในทุกๆการขับขี่นะครับผม นอกจากนั้นนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นดีไซน์นะครับแบบ แอล อี ดี Light ครับเพิ่มความ smart นะครับแล้วก็คล่องตัวนะครับส่งเสริมบุคลิกของผู้ขับขี่นะครับให้ดูนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับ นอกจากนั้นนะครับด้วยความเร็วระดับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับด้านหลังเราจะเห็นว่าเรียบๆแบบนี้เพียงหนึ่งปุ่มนะครับด้วยหนึ่งคลิกครับเราจะมีสปอยเลอร์นะครับยกตัวขึ้นมานะครับจะช่วยให้เมื่อขับที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับระบบ Aerodynamic ก็จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับทางนะครับทางแสงนะครับแล้วก็การทำงานของช่างภาพของเรานะครับก็เก็บภาพเฉพาะด้านล่างนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับนอกจากการใช้กล้องถ่ายภาพนะครับหากมีมือถือหยิบมือถือนะครับหยิบแท็บเล็ตตัวเองออกมาครับแล้วก็ถ่ายภาพนี้นะครับเก็บไว้และส่งเข้ามาใน Instagram ของเรานะครับติดแฮชแท็กให้ผมนิดนึงนะครับพิมพ์คำว่า
ค่ะ
OSKA Battery นะครับและช่วงท้ายชั่วโมงนะครับคุณอาจจะเป็นหนึ่งที่จะได้นะครับ power bank จากมือคุณแตงโมไปนะครับและภาพทุกภาพที่คุณส่งเข้ามานะครับผมจะได้ร่วมลุ้น
ค่ะ
iPhone ห้า ซี ในช่วงของเย็นวันนี้ด้วยครับผม
ใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวเฉพาะแบงค์นะคะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ท่านไหนค่ะที่มีมือถือสมาร์ทโฟนนะคะหยิบขึ้นมาเลยค่ะถ่ายรูปภาพคุณแตงโมกับรถสปอร์ตที่บูธ OSKA แล้วแชร์ผ่านบน Instagram โดยแฮชแท็กไปที่ OSKA Battery ค่ะ
ครับผมวันนี้พี่ราชันก็กำลังบอกให้คุณแตงโมนะครับโพสท่านะครับนี่นะครับผมกับพวงมาลัยนะครับของเรานะครับเรียกว่าผมยิ่งมองยิ่งสวยอ่ะผมมองว่าเออคุณแตงโมที่ตาสวยเนาะดูแลเฉียวมากเลยนะครับ
ค่ะ สวยหมดอ่ะ
ใช่ไหม
สวยหมดเลยอ่ะดอกเตอร์นะคะอย่าลืมถ่ายโดยใช้มือถือสมาร์ทโฟนด้วยหนึ่งท่านสามารถแชร์รูปภาพผ่านบน
ผม
Instagram ได้มากกว่าหนึ่งรูปแล้วก็นะคะเดี๋ยวช่วงท้ายสุดของวันนี้เราจะมาดูซิว่าท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีได้รับ
ครับ
iPhone ห้า ซี
ครับผมตอนนี้คุณราชันก็กำลังนะครับเลื่อนชุดไฟนะครับด้านหลังอยู่นะครับเพื่อเพิ่มแสงนะครับแล้วก็ตบ light นะครับลงบนเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัวคุณแตงโมนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอทีมงานช่วยจับไฟนิดนึงนะครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับช่างภาพทุกท่านคะนะคะ ระวังนะคะอุปกรณ์ไฟต่างๆด้วยนะคะ
ถ่ายภาพนะครับมีการถ่ายแฟชั่นนะครับที่คุณแตงโมครับให้เกียรตินะครับมาเป็นนางแบบด้วยนะครับร่วมกับรถนะครับ Jaguar F-Type S นะครับที่บูธ OSKA เอ สิบสาม ครับยังไงแวะเข้ามานะครับเก็บภาพความประทับใจนี้ไว้นะครับผมเชื่อว่านี่แหละครับคือภาพประวัติศาสตร์คือหมุดหมายนะครับคือสแตมป์สำคัญครับที่จะบอกว่าปีนี้เราได้มาร่วมนะครับในงาน Photo Fair สองพันสิบสาม งานเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนรักการถ่ายภาพนะครับ
ฟรีทันทีหนึ่งท่านส่งรูปภาพได้มากกว่าหนึ่งใบยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone ห้า ซี มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เลยครับผมตอนนี้คุณแตงโมนะครับก็ลงมาจากรถแล้วนะครับผม มีช็อตมีช็อตที่สามต่อไหมครับพี่ราชัน
อ่า
ให้เพื่อนก็ถ่ายต่อตอนนี้พี่ราชันนะครับจะเปิดโอกาสให้นักถ่ายภาพทุกท่านนะครับได้เก็บภาพความประทับใจนะครับของคุณแตงโมในช่วงโค้งสุดท้ายเอาไว้นะครับผม
ค่ะ
ครับตอนนี้วันนี้คุณแตงโมมาในชุดสีขาวนะครับสวยนะครับพร้อมกับกางเกงนะครับสีแดงงามสง่ามากคู่กับรถเราอย่างไม่ได้นัดหมาย
ใช่ มาเติมเต็มได้สมบูรณ์แบบ
ครับ
perfect มากอ่ะ
ใช่ครับผมนี่คือสิ่งที่ขาดไปตลอดสามวันที่ผ่านมาที่เราทีมงานทั้งสิบกว่าชีวิตก็มองหามาตลอดว่ามันขาดอะไรไป
เออ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมครับขนาดเอานะครับพิตตี้มายืนสี่คนยังขาดยังไม่เต็มเลย
ใช่แล้ววันนี้คุณแตงโมก็มาเติมเต็มนะคะให้นะคะที่บูธ
นะครับ ครับผม
OSKA ของเราวันนี้ดูสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะเอาละค่ะถ่ายรูปภาพคุณแตงโมเลยนะคะตอนนี้แล้วก็อย่าลืมค่ะท่านไหนใช้มือถือสมาร์ทโฟนถ่ายแล้วก็ทำการแฮชแท็กไปด้วยนะคะที่ OSKA Battery ค่ะ
ครับผมสำหรับทุกภาพที่ส่งเข้ามานะครับจะได้ร่วมลุ้นนะครับหนึ่งครับท่านจะได้เป็นเจ้าของนะครับในส่วนของ power bank นะครับจากมือคุณแตงโมนะครับในรอบนี้และสองนะครับภาพทุกภาพที่ส่งเข้ามานะครับก็จะได้ร่วมลุ้นนะครับรับ iPhone ห้า ซี ที่จะคัดเลือกภาพนั้นนะครับในช่วงเย็นวันนี้เช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะเอาละค่ะยิ่งถ่ายมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะอ่ะขอบคุณขอเสียงปรบมือให้คุณแตงโมหน่อยเร็ว
ก็ดีใจคุณแตงโมนะครับ
สวย มากๆเลยนะคะ
ปกติก็คือวันนั้นน่ะคิดว่าอยากให้แตงโมหันมาแล้วยิ้มให้อย่างเงี้ย
โอ้
แต่แต่น้องเขาเขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าน้องเขาจะต้องแข่ง
ค่ะ
ครับ
สภาพตอนนั้นก็โทรมมาก
แต่สวยนะ
อ่า
ปล่อยแสงเลยแล้วก็เออแต่นั่นคือแตงโมแต่คอนเซ็ปต์ก็คือว่าไอ้ส่วนต่างๆเนี่ยไอ้เครื่องข้างในตัวคอนโซลหน้าเนี่ยครับถึงถ่ายแฟชั่นมันเป็นงานง่ายๆนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
light ตรง lighting มันมันบางทีมันไม่ได้มันไม่ได้อะไรเยอะอะบางทีมีหัวเดียวสองหัวก็ได้แต่อันนี้ก็มีสองหัวหัวแรกก็คือเราจะต้องฉาบไปที่หน้าของแต โมซึ่งเป็น short light ก็คือแสงเข้าด้านแคบครับพอแสงเข้าด้านแคบเนี่ยโปรไฟล์หน้าก็จะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกดวงนึงที่จะต้องมีก็คือไฟที่มันจะดึงเอาคอนโซลหน้าให้ขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้คือตอนหลังแล้วผมให้น้องเนี่ยเปลี่ยนมุมเอาไฟไว้ด้านเนี้ยเพื่อให้เพื่อให้ตรงนี้มัน warp ขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า detail ตรงนี้พอมัน warp ขึ้นมารถมันก็จะดูหรูหรา
ค่ะ
อ่านั่นแหละครับใช้แค่สองดวง
อืม
นะครับแต่มันจะมีมันจะมีบางมุมที่เราเอาเบาะอย่างเราเอาด้านนี้คือเอาคอนโซลก็ไฟก็ต้องยิงคอนโซลนะฮะยิงเข้าไปที่คอนโซลให้คอนโซลมัน
อืม
warp ขึ้นมานะครับพอผมยิงที่คอนโซลผมก็ต้องมายืนด้านนี้เพื่อให้เห็นน้องกับคอนโซล
ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรง่ายๆนะครับไม่ใส่ hood นะครับ
จริงเหมือนมีแดดจริงๆเนาะ
ผมไม่ใส่ hood เพราะว่าอยากให้มันเป็นแดดนิดๆนะครับ
ค่ะ
อ่ามันจะแฟร์นิดๆนะครับ คือแฟชั่นมันมันมันไม่จำเป็นต้องถูกต้องนะครับมันมันแค่อันเนี้ยไม่ได้ยิงไฟที่คอนโซลนะมันจะมืดผม
แอบทำด้วย
อ๋อแล้วนั่นธงหรืออะไรคะนะ
ก็พอจะ อะไรนะฮะ
ธง
อ๋อถ้านั่งท่านี้จะมีทุกคนนะครับแต่ถ้าในแง่ทำงานจริงเราจะมี
อ๋อจริงๆอ่ะ
Liquify ให้
อ่า
เวลาทำงานจริงเราต้อง Liquify ให้นางแบบทุกคนนะครับจะมี แขนมีพุงมีหมดไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าเวลาเราจะปล่อยงานออกทุกครั้งเราก็จะต้องไปทำให้ทุกครั้งแล้วกางเกงอย่างเงี้ยมีทุกคนนะครับเขาเรียกกางเกงอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
กางเกงเอวสูง
อ่ามันจะต้องมีตรงนี้ทุกคนธรรมชาติเลยครับ เอ่อแล้วก็ไอช็อตที่เป็นเบาะเห็นไหมครับที่เป็นเบาะผมก็จะยิงเบาะตรงนี้ครับฉะนั้นงานวันนี้นะครับก็คือ เราก็แบบว่าฉุกละหุกเนาะ เอ่อเราไม่มีเวลา set up อะไรเท่าไหร่หรอกแต่ปัจจุบันทันด่วนนะครับแต่ว่าก็โดยคอนเซ็ปต์นะครับ ก็ได้ตามที่คิดนั่นแหละครับ
สวยมากเลยอ่ะ
ครับตัวนี้เลิศ
ตอนใส่แว่นดีกว่า
ชอบ
มันดูเฉียวดูโฉบเฉี่ยว
ครับ ครับ
อ่ากำลังถ่ายอยู่ครับ
คือ ห้าท่านที่ได้มีการแชร์ผ่านบน Instagram แล้วนะคะ มีไหมคะ
เดี๋ยวผมจะเอา power bank ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเราจะแจกอะไรนะครับผมเดี๋ยวขอทีมงานนะครับ
อ่า
power bank ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้
อ่ามาแล้วครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น power bank นะครับ อันนี้เราเราจำหน่ายจริงๆครับคุณแตงโมอยู่ข้างในผมให้ทีมงานไปหยิบมานะครับตะกี้นี้ อันนี้นะครับดีไซน์ผมว่าคุณ
ช็อกโกแลต
ใช่ผมว่าคุณแตงโมต้องชอบ
น่ากิน
น่ารักอ่ะ แบบเหมือนมากช็อกโกแลต
น่ารักมากเลยอ่ะ
กินได้เหอะ
เออ กินไม่ได้นะคะ
ถ้าเรามองด้านนี้มันคือช็อกโกแลตเลย
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อียะ
นะฮะแต่ใครได้ใครได้ต้องกินเนี่ยเดี๋ยวมันอดไม่ได้ผมบอก
ดู ดูเหมือนมากใช่ไหมคุณแตงโม
ดีไซน์มันอดไม่ได้คือใครเห็นต้องตอนแรกผมจับครั้งแรกก็แบบนี้ต้องเฮ้ย
ต้องดมอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนจะกินได้เลยอ่ะเออ
มันต้องมีกลิ่นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
สัมผัสแล้วรู้สึกเหมือนไหมครับ
เหมือนมากค่ะ
สัมผัสก็เหมือนไม่ใช่ดีไซน์เหมือนนะครับ
เฮ้ยเก๋อ่ะ
ตัวนี้นะครับหนึ่งในนี้จะได้เป็นเจ้าของครับ ผมของ่ายๆเลย มือถือใครมีภาพคุณแตงโมขอห้าท่านมาตรงนี้เลยครับ
เป่ามือ
เวลาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมือถือข้างหน้าห้าท่านนะครับเดี๋ยวโชว์รูปของคุณแตงโมที่ตัวเองคิดว่ารูปนี้ประทับใจ
ค่ะ
มาเดี๋ยวเดินไปดูเองเลย
สุดๆอ่าคุณแตงโมกำลังเลือกนะครับ
ถ่ายโดยมือถือนะคะ มีท่านไหนบ้าง เลือกมาหนึ่งรูป
อันนี้ไม่ชัดนะอันนี้ไม่
อุ้ย
อันนี้ไม่ชัด
ชัด
นี
ครับ
นี่อันนี้โพส่กับรถ
เอ้ ย
อุ้ย
นี มีรูปเดียวเหรอคุณพี่ โอ้อันนี้แสงสวยแต่ว่า
สวย
แต่ว่าเออแต่หนูทำอะไรก็ไม่รู้เนอะเหมือนปวดหัวขอเป็นคุณพี่ท่านนี้แล้วกันค่ะ
เออ
เพราะว่า
ชัดมาก
เพราะว่า
ก็
เห็น
compose ก็โอเค แล้วก็ติดร่ถมานิดหน่อย
ใช
แล้วก็ท่ามูก็โอเคเนาะ
ท่าด้วย แล้วก็เห็นออ
อ๋อใช่
แล้วก็ใช
สการ์ด้วย แบตเตอ่รี่ด้วย
เห็น OSKA ของเราด้วย
อันนี้ใช้มือถือถ่ายเลยเหรอคะโอ้สวยนะคะเนี่ย
นี่
นี่คุณพี่เขาถ่ายจาก inner จริงๆนะครับ
เป็นภาพคมชัด
ใช่ ค่ะ ก็ติดตามผลงานของคุณแตงโมกันได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแตงโมมากนะคะ
ครับและช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวต้องขอเชิญนะครับคุณวสันต์พรไพศาลศักดิ์นะครับเป็นนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับมามอบของที่ระลึกนะครับให้กับคุณแตงโมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ มอบของที่ระลึกให้กับคุณแตงโมนะคะ เป็น power bank นะคะ แล้วก็เชื่อว่านะคะ คุณแตงโมนะคะจะได้ใช้แน่นอนนะคะ เพราะว่า สาม รอบต่อวันนะคะ วันนี้ได้รับ power bank นะคะ จากทาง OSKA ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณแตงโมขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแตงโมมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณวสันต์ด้วยนะคะ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในบูธ OSKA ของเรานะครับจาก โอ เอฟ ไอ เอส ยังอยู่นะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆยังอยู่
ค่ะ